วิถีอีสานบ้านยายปีก มากลนมัน เพิ่นงามเด้อ หัวมันอยู่นี่มีแต่หัวมันยาวๆ สวัสดีจ้า วิถีอีสานบ้านยายปีก ทีมงานป๋าเสียง
ก็ย่านเนาะ
<laughs> ทีมงานป๋าเสียงกลับรถ มาจอดรถก็กลับรถไปล่ะ ไป วิถีอีสานบ้านยายปีกมาบ้าน บ้านหยังนี่เขาเจ้าเอิ้น มาบ้านเถิดไทย
เฮามาคน เฮามาเก็บเห็ด
โอ้ เถียมาเก็บเห็ดเด้อ อ๋อ บ่เคยมาจอดทางนี้น่ะเด้
เก็บเห็ดแล้วไปคุณ
เออ
มาจอดอยู่เทื่อนึง บักหำพามาจอด เด้ คุณอยู่ช่วงคุณเจ้าเข้าไป
ไปพี่น้อง ไป เข้าป่า
ยังไงล่ะน้องบ้าน
อีสานบ้านยายปีกมาอีกแล้วพี่น้อง ลงเข้าป่าแล้ว
บอกไปพุ่นบอกบางนี้มันมีหม่องมันบ่ มันเป็น บ่ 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 ย่างไปนำกันนั่นล่ะ
มันเบิดนั่นเด้
มันมีมัน
เขาเจ้าหัวเขาเจ้ากลนพี่น้องละ อ๋อ เป็นน้ำตัวนี้
มันลุ่มไปไป
เอา โอ้ย เอา ไปไป วิถีอีสานบ้านยายปีก มากลนมันเนาะ โอ้ เสียงแดด เสียงแดด หัวมันเพิ่นงามเด้อ หัวมันอยู่นี่มีแต่หัวมันยาวๆ พี่น้อง หัวมันยาวๆ เจ้ หัวเขี้ยใหญ่บ่เขี้ยนี่ เขี้ยใหญ่บ่ นี่ หัวมันหม่องนี่เป็นหัวน้อยๆ จ่อยๆ จังซี่ บ่เป็น <laughs> แต่ว่าเป็นตาเหนียวเนาะ แม่อ้วนเนาะ เป็นตาเหนียวอยู่ หัวนี่ มันก็ได้หัวมันไข่อยู่ บ่คือเจ้าของ เจ้าของได้แต่หัวซ้ำนี่พี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ถ่าย แม่อ้วน เอ้ย สาวอุบลไหมล่ะ มีแต่ฝานไปนำมันนี่ <laughs> บู๊ อันนี้แม่ บู๊ <laughs> จักหัวละนี่ มันแม่นสิสามหัวบ่ไหนนี่ แต่ว่าหัวบ่งามเนาะ หัวเป็นขุนหล่น หัวเป็นงอๆ <laughs> เออ เบิ่งขาไปเบิ่งมันยายทอง อันนี้ มันสาวอุบล มึงเบิ่งกลนพุ้นน่ะ แม่นมันนี่ กลนขึ้นมาพี้ มาพี้ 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 พุ้น ซ้ำห้องเฮียนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง <laughs> จังได้ซ้ำนี่ติ อ๋อ ไปกลนไหนพุ้นบัดนี้ เออ แต่ว่าดินกลนดีตัวนี้ เอาหม่องนี่คือบ่มีอัน ไอ้อันนั้นคือจังหม่องข่อยกลนเนาะ ไอ้ใน หยังก็ล่ะ ไอ้แค่ตะปาแหม เงาตะปาไอ้
ไม่ได้เป็นคนหม่องเงาตะปาหลายเนาะ
หม่องนี้มันกลนง่ายตัวนี้ ฮากมันบ่หลายเนาะ มันค่อยกลน กลนยากๆ ซะล่ะ เลยเซากลน ไอ้แม่นหมดตัวนี้แม่อ้วนแม่นบ่ เคี้ยมันบ่ นี่เด้เคี้ยมัน เคี้ยมันนั่นนั่นแล้วโลนโคยแล้วแม่อ้วนนี่
โลนแล้ว
เออ เคี้ยมันโลนโคยนี่ ฮะ หยังอะ โอ้ย ก่นไปโดนๆ จะได้หัว โอ้ย นี่ล่ะ ข้อยขี้คร้านแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
มันเป็นดินพุ่น
เออ เบิ่งมันยายทอง ยายทองก็สิได้ อิหยังล่ะนั่น
หัวมัน
<laughs> โอ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ ข้อยได้แต่จังซี่ล่ะนี่ หัวมันข้อยก็เลยเซา เลยเซาก่น <laughs> เอ้ยเนาะ ก่นไปก่นมายายทองก็ได้อยู่ เอาไว้มั้ง ป้าทองมาได้หม่องนี้หลายตัวนี่ เห็นปะ
นั่นล่ะ ซุมนั้นเปียกๆ
สร้างสับ <laughs> พี่น้องเอ้ย นั่นล่ะมันยายทอง ยายทองได้หัวงาม เออ มันอยู่นี่หัวบ่งามเนาะ
หัวบ่งาม มันหัวงามอยู่ไสอยู่
พี่น้อง ยายทองได้อยู่ ลูกค้าเราบ่ได้มันนำหมู่ ก่นเมื่อกี้ได้สี่หัวคักๆ โอ้ย มันขี้ลาย ปะปะ ออกไป ไปไป ออกป่า ออกป่าพี่น้อง บรรยากาศ ดอกหญ้าข้างทางพี่น้อง โอ้ งาม ดอกหญ้า โอ้ งามคัก กลับบ้านแล้วจ้า โอ้ บ่หมานพี่น้อง บ่หมาน ก่นมันบ่หมานมัน ดอกหญ้างามๆ เวลาลมงามงาม ปลิว ปลิวไสว เวลาลม เวลาโต้ลมเนาะ ดอกหญ้างามงาม ปลิวไสวเลยทุกคน มันพี่น้อง มึงมันประมาณนำกัน โอ้ เพิ่นได้หลายอยู่แม่แหม่มแม่ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ มันแม่แหม่ม โอ้ ได้หลายอยู่ เออ มันเป็น มันหัวน้อยๆ หัวคือจังของเจ้า <laughs> มันหัวน้อยๆ โอ้ย บรรยากาศ นี่ของสาวอุบลงามอยู่ อึด อึด สาวอุบลงาม ของข่อยได้ประมาณกำหนึ่งนี่ละ มันข่อย ได้ประมาณกำหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลียวบ่เห็นมันเลย มันเจ้าของนี่ ได้กำหนึ่งนี่แหละ <laughs> อยากหัวมันเจ้าของนี่ เพิ่นเขาเจ้าไปใส่เบิดปะ ดอกหญ้าพี่น้อง ติดกับข้างทาง ติดกับทางทางถนนใหญ่ กลับบ้านเรารักเราอยู่อีกแล้ว